เช้านี้ผมอยากจะอ่านในพระวจนะคำพระเจ้านะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระบิดาผู้ทรงเมตตากรุณาพระเจ้าแห่งการหนุนใจทุกอย่างนะครับ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการหนุนจิตชูใจเอเมนไหมครับ อีกข้อหนึ่งนะครับสาธุการแด่พระเจ้าองค์เจ้านายผู้ทรงแบกภาระเพื่อ เพื่อเพื่อเราทุกวันนะครับ เพื่อเราทุกวันเอเมนไหมครับพระเจ้าผู้ทรงเป็นความรอดของเรา และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราเข้ามาใช่ไหมครับเข้ามานมัสการพระเจ้า ผู้ทรงพระชนอยู่ เราชื่นชมยินดีเสมอเข้ามาหาพระองค์ ในเช้าวันนี้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะครับขอพระเจ้าเยี่ยมเยียนเราเราชูมือขึ้นดีไหมครับ สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระบิดา ที่รักเราทั้งหลาย สรรเสริญพระองค์ เราคือ บุตรชายบุตรหญิงของพระเจ้าที่นี่เข้ามาพักพิงในพระนิเวศของพระเจ้า และขอพระองค์ทรงเทพระสิริของพระองค์ลงมาเหนือประชากรของพระองค์ที่นี่และเช้านี้เสริมกำลังเรี่ยวแรงเขาเมื่อเขาเจอความทุกข์ยากเจอปัญหาพระองค์บอกว่าพระองค์แบกภาระ เพื่อเขาทุกวันพระองค์เจ้าข้า สรรเสริญพระองค์เราจะนมัสการพระเจ้าในเช้านี้กันในบทเพลงที่ว่า เราขอเข้ามานมัสการพระองค์เอเมน นี่คือพระนิเวศของพระเจ้า
ในเวลาที่ข้าอ่อนแรง
ใช่แล้วพระองค์เจ้า
ในเวลาที่ข้าท้อใจ ในวันที่ข้ามองไม่เห็น ใคร เมื่อข้าต้องเสียความฝันไป
ในเวลา
ในเวลาที่ข้าหมดแรง
ใช่แล้วให้แล้วเข้ามาหาพระองค์ที่พระนิเวศของพระองค์
ในเวลาที่ข้าท้อใจ ในวันที่ข้ามองไม่เห็น ใคร เมื่อข้าต้องเสียความฝันไป
ข้าวางใจพระองค์
ข้าวางใจพระองค์ ข้ารอคอยพระองค์ พระองค์มี แผนการสำหรับข้า
แม้ในความวุ่นวาย
แม้ในความวุ่นวาย พระองค์นำข้าไป พระองค์ทรงสถิตอยู่ ในใจ ข้าขอนมัสการข้าเชื่อด้วยใจศรัทธา ถวายเครื่องบูชา ที่หน้าบัลลังก์พระองค์ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตาสิ่งนี้ที่ข้าต้องการ ได้อยู่ในพระนิเวศพระบิดาขอนมัสการ
ข้าขอนมัสการพระองค์ ใช่แล้วพระองค์
ข้าเชื่อด้วยใจศรัทธา
ไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุข และจะขอเข้ามานมัสการพระองค์เพียงผู้เดียว
ถวายเครื่องบูชา
พระบิดาผู้ทรงรักเราทั้งหลาย
ที่หน้าบัลลังก์พระองค์ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตาสิ่งนี้ที่ข้าต้องการ ได้อยู่ในพระนิเวศพระบิดา
ใช่แล้ว เข้ามาพบพระองค์นิเวศพระองค์
ในเวลาที่ข้าหมดแรง ในเวลาที่ข้าท้อใจ ในวันที่ข้ามองไม่เห็น ใคร เมื่อข้าต้องเสียความฝัน
ในเวลา
ไป ในเวลาที่ข้าหมดแรง ในเวลาที่ข้าท้อใจ ในวันที่ข้ามองไม่เห็นใคร เมื่อข้าต้องเสียความฝัน
ลูกขอวางใจในพระองค์
ไป ข้าวางใจพระองค์ ข้ารอคอยพระองค์
ใช่แล้วพระองค์
พระองค์มี แผนการสำหรับข้า แม้ในความ วุ่นวาย พระองค์นำข้าไป พระองค์ทรงสถิตอยู่ในใจ
ข้าวางใจในพระองค์
ข้าวางใจ
ลูกวางใจในพระองค์แต่เพียงผู้เดียว
พระองค์ ข้ารอคอยพระองค์
ใช่แล้วพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับลูกของพระองค์ที่นี่ในเช้าวันนี้ ฮาเลลูยา ลูกขอนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริง
พระองค์นำข้าไป
ฮาเลลูยา
พระองค์ทรงสถิตอยู่ในใจ ข้าขอนมัสการข้าเชื่อด้วยใจศรัทธา ถวายเครื่องบูชา ที่หน้าบัลลังก์พระองค์ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตา สิ่งนี้ที่ข้าต้องกา
จะนมัสการพระองค์เรื่อยไป
ร ได้อยู่ในพระนิเวศข้าขอนมัสการข้าเชื่อด้วยใจศรัทธา
เราเชื่อในพระองค์
ถ
เราวางใจในพระองค์ในเช้านี้
วายเครื่องบูชา ที่หน้าบัลลังก์พระ
ต่อหน้าบัลลังก์พระองค์
องค์ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตา สิ่งนี้ที่ข้าต้องการได้อยู่ในพระนิเวศพระบิดาขอนมัสการ พระบิดา
ขอนมัสการพระองค์ ด้วยหัวใจและจิตวิญญาณ
ขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตาสิ่งนี้ที่ข้าต้องการ ได้อยู่ในพระนิเวศ
ขอนมัสการ หากเชื่อด้วยใจศรัทธา สิ่ง เครื่องบูชา ที่หน้าบัลลังก์พระองค์ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตา สิ่งนี้ที่ข้าต้องการ ได้อยู่ในพระนิเวศพระบิดา